สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ teacher อันนะคะ ในรายวิชา SenSory Play ค่ะ วันนี้ teacher จะพาเด็กไปทำอะไรดีนะ อ๋อ วันนี้นะคะ teacher อันจะพาเด็กๆไปทำการประดิษฐ์ ไก่กระต๊ากกระต๊ากกันค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการประดิษฐ์ไก่นะคะ ไปฟังเพลงจาก teacher อันกันก่อนค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบลูกเจี๊ยบก็คือลูกไก่ ฟักออกจากไข่ตั้งแต่ตอนเช้า ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบตัวกลมๆเดี๋ยวก็มา ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบขนสีเหลืองเดี๋ยวก็มา ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบน่ารักวิ่งเล่นเฮฮากระโดดไปมาทำท่าร่าเริง กระโดดไปมาทำท่าร่าเริง เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบลูกเจี๊ยบก็คือลูกไก่ ฟักออกจากไข่ตั้งแต่ตอนเช้า ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบตัวกลมๆเดี๋ยวก็มา ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบขนสีเหลืองเดี๋ยวก็มา ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบน่ารักวิ่งเล่นเฮฮากระโดดไปมาทำท่าร่าเริง กระโดดไปมาทำท่าร่าเริง
ฟังเพลงจบแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราไปแนะนำอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ไก่กันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์มีจานกระดาษ กระดาษสี กาว กรรไกร สีเทียน และดินสอค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการประดิษฐ์ไก่กระต๊ากพร้อมกับ teacher อันกันเลยค่ะ เด็กๆเลือกสีที่ตนเองชอบนะคะ แล้วระบายไปที่ขอบจานค่ะ ระบายให้รอบขอบจานเลยนะคะ จะเลือกสีตาม teacher ก็ได้นะคะเด็กๆ และสีที่สองค่ะ ระบายตรงในรอบขอบจานรอบที่สองค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ จากนั้นเลือกสีที่3ระบายลงในวงกลม รอบสุดท้ายค่ะเด็กๆ ระบายให้สวยงามนะคะ เลือกสีตามที่หนูชอบนะคะเด็กๆ จากนั้นค่ะเด็กๆ พับจานกระดาษลงมาเป็นครึ่งวงกลมค่ะ จากนั้นค่ะนำหงอนไก่สีแดง ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ มาทากาวค่ะเด็กๆ ทากาวให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะนำมาติดไว้บนหัวไก่ค่ะ นี่ค่ะ ติดหงอนไก่ให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะเด็กๆ แต่ว่าการใช้กรรไกรเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เพราะเป็นของมีคม ควรจะให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะเด็กๆคะค่ะ ทากาวตรงหงอนไก่หงอนที่สองค่ะเด็กๆ ทาให้ทั่วนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆนำหงอนไก่มาประกบกันค่ะ นี่ได้แล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นค่ะเด็กๆนำปากของไก่นะคะที่เราตัดเตรียมไว้ มาทากาวเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะทากาวทั้งสองด้านเลยนะคะเด็กๆแล้วเราจะนำปากของไก่ มาประกอบกันค่ะเด็กๆนี่ค่ะปิดให้สนิทเลยนะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆนำลูกตาของไก่นะคะที่เราตัดเตรียมไว้มาทากาวเช่นกันค่ะจากนั้นนะคะนำมาประกอบตรงด้านหัวของไก่นี่ค่ะติดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆนำลูกตาไก่มาทากาวแล้วติดไว้ที่หัวของไก่ทั้งสองด้านเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเด็กๆนำหางของไก่นะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้มาทากาวเหมือนกันค่ะนี่ค่ะทากาวให้ทั่วเสร็จแล้วนำมาประกอบตรงหางไก่ค่ะ นี่ติดให้แน่นเลยนะคะเด็กๆเย้ไก่ของ Teacher อันเสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานการประดิษฐ์ไก่กระต๊ากจากจานกระดาษค่ะ นี่ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะไก่กระต๊ากของ Teacher อันเสร็จแล้วค่ะสวยไหมเอ่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่ที่บ้านฝึกทำกับผู้ปกครองเสร็จแล้วส่งคลิปวิดีโอหรือผลงานของเด็กกลับมาให้ teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher อันต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย